ไม่เคยมีข่าวแต่งงานมีครอบครัวหรือมีแฟนมาก่อน แต่ปรากฏว่าศิลปินสาวเสียงหวานอย่างอัมพร แหวนเพชร กลับออกมายอมรับว่าเจ้าตัวนั้นมีลูกสาวแล้วแบบจริงจัง แถมยังโตเป็นสาวแล้วอีกด้วย งานนี้เราไปฟังเรื่องจริงจากปากเจ้าตัวกันเลยดีกว่าค่ะ
โอ้ ตอนแรกก็คือข่าวแบบเยอะมาก ก็คือประมาณว่า
ไปท้องที่ไหนมา <chuckles>
อา อุ๊ย ทำไมโสดอยู่แล้วทำไมมีลูกได้ยังไง อะไรอย่างเงี้ย อุ๊ย ไปแอบซ่อนตั้งแต่เมื่อไหร่ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ว่า เออ ไปมีลูกโต อุ๊ย มาเจออีกทีลูกโตแล้ว อะไรอย่างเงี้ย <chuckles> แต่ทุกวันนี้คิดว่าแฟนคลับเข้าใจแล้วล่ะ เริ่มแรกก็คือ เอ่อ มาเล่นมิวสิกวิดีโอให้นะคะ เพลงอะไรนะ
คนถูกทิ้งก็ต้องทำใจค่ะ ตั้งแต่ปีหนึ่งปีสองเนาะ
ค่ะ ตอนนี้ตัวโตแล้ว <chuckles> เราก็อยู่ตัวคนเดียวเนาะ ไม่มีลูก อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็อยากมีใครว่า เออ ยามเราแก่เฒ่า อะไรอย่างเงี้ย อยากมีคนดูแล แล้วตัวเขาเองเขาก็ เอ่อ ไม่มี ไม่มีคนดูแล <chuckles> ไม่มีแม่ ไม่มีแม่คอยดูแล ก็อยาก อยาก อยากมีแม่เหมือนกัน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือรู้ประวัติว่าเขาเป็นคนชอบเรียนหนังสือ ไม่เป็น ไม่ใช่เด็กเกเร อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตัดสินใจยากไหม ก็ตอนแรกก็คือต้อง ต้องเรียนรู้กันก่อน การที่จะรับคนคนหนึ่งเข้ามาอยู่ใน เอ่อ ครอบครัวของเรา พ่อแม่รับรู้ว่า เออ เนี่ยเราจะรับเด็กคนนี้เข้ามาดูแลนะ อะไรอย่างเงี้ย เป็นลูก อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ต้องศึกษาตัวของเขาด้วยว่า เออ เป็นคน เอ่อ ดีจริงหรือเปล่า หรือว่าเป็นคนนิสัยยังไง เข้ากับเราได้ไหม อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ เอ่อ ใช้เวลานานพอสมควรที่กว่าจะรับเข้ามาอยู่ด้วยกัน
คือที่บ้านอะน้าเลี้ยงน้าเลี้ยงมาป้าเลี้ยงมาอะไรเงี้ยไม่ได้ขาดไม่รู้สึกขาดเลยค่ะแต่ว่าพอพอแม่เข้ามาเหมือนเราคุยไปคุยไปแล้วมันดูแบบสนิทสนมจนเหมือนแบบมีความผูกพันกันมานานอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยจูนกันติดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ผูกพัน ทุกวันนี้
มีบลูทูธ
มี <chuckles> คือแบบจะพูดอะไรที่แบบว่ารู้
มีบลูทูธ
เหมือนรู้ใจ รู้ใจกันไปหมดเลยทุกเรื่อง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เหมือนเราต้องรับผิดชอบอะไรหลาย ๆ อย่าง เอ่อ เพราะว่าเราเคยอยู่ตัวคนเดียว แล้วอยู่ ๆ เราต้องมี เอ่อ คนคนหนึ่ง ซึ่งเราต้องรับผิดชอบในชีวิตเขา อย่างเงี้ยค่ะ
ถ้าจะเซ็นเป็นแม่ลูกกันก็คือเป็นเรื่องของอนาคตแต่ตอนนี้ยังไม่ได้ทำค่ะ
ก็คือต้องได้รับความยินยอมจาก เอ่อ ญาติทั้งสองฝ่ายด้วย ถึงจะทำได้นะคะเรื่องตรงนี้ ก็เดี๋ยวต้อง เอ่อ ดูว่าอนาคตจะเป็นยังไง ต้องรอดูเวลา อีก <chuckles> แต่จริง ๆแล้วเรื่อง
อืม
เอ่อ ความเป็นอยู่ทุกวันเนี้ย ก็คือความผูกพันมัน มันมาก มันมาก มันมากขึ้นทุกวัน มากขึ้นทุกวัน แล้วก็ความ เขาเรียกว่าอะไร
คือเราไม่ได้คิดว่าเขาเป็นแม่บุญธรรมแล้วไงคือเหมือนแบบมันเหมือนผูกพันมาชาติไหนก็ไม่รู้ไง ค่ะ
เรื่องมันก็เป็นแบบนี้นี่เองที่แท้ก็คือลูกบุญธรรมไม่ได้เป็นลูกแท้ๆแต่อย่างใดนะคะ ติดตามทุกความเข้มข้นของคนลูกทุ่งได้ที่แฟนเพจข่าวลูกทุ่งและ YouTube ข่าวลูกทุ่ง ติดต่อโฆษณาได้ที่บริษัทช้างไทยเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด นึกถึงลูกทุ่ง นึกถึงช้างไทย